จอ์นอัปเดตวันนี้ผมมาเล่าเรื่องของสายสัญญาณสายไม้สิ่งที่ทุกคนต้องใช้อยู่แล้วนักตีนักร้องคนทำเพลงคนมิกซ์ว่าไปผมได้ข่าวแบรนด์นี้มาบริษัท CM ครับคนที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆงบประมาณยังไม่เยอะจะได้มีทางเลือกใหม่ๆลงไปพิจารณาดูจริงๆแล้วเขาเปิดมา13ปีแล้วมีลูกค้าเยอะมากเป็นองค์กรถูกไปเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกันธุรกิจบันเทิงทำเสียงทำทีวีนั่นแหละเริ่มต้นเลยนะนำเข้าอะไรฮะนิวทริกแอมฟีนอนเบลเดนคาราเรยี่อ้ชันนามทั้งนั้นปัจจิตภณ เขาึ้นมองผลิตจากไต้หวันจะถูกกว่าพอสมควรเลยที่เขาภูมิใจนําเสนอสเปคเขาเนี่ยเหมือนสายคาร์เนลแต่มีการชุบเงินแบบสายเบลเดนด้วยมีเจ้าตัวนี้ด้วยพาวเวอร์ตัวปลั๊กไฟนะครับคุณเอาอุปกรณ์ทั้งหมดเสียบไปด้านหลังด้านหน้าเป็นสวิตช์เปิดปิดแล้วจริงๆเขายังมีอุปกรณ์แสงสีเสียงแบบครบวงจรที่ศิลปินวงต่างๆหรือไม่ว่าจะคนจากคอนเสิร์ตใหญ่ๆใช้บริการคุณลองไปดูได้เลยอ่ะจะ a c e b o o k จะ Li น์โอเอจะช้อปปีจะเบอร์โทรจะเว็บไซต์อะไรเลือกไปเลยสินค้าทุกชิ้นประกัน1ปีเดี๋ยวไว้ผมเจอออะะะะไรทีี่่นนนนาาาสสใจจมช้้บแงกั